สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง 1 คันนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับ จะขยับขยายรถนะครับ มาชมรุ่นนี้คันนี้นะครับ MU-7 นะครับ เครื่อง 3.0 เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2005 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เรียกว่างามมากๆนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจนะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ภายในเนียนๆเลยครับ ไมล์แท้นะครับ วิ่งมาโดยประมาณ 160,000 กิโลเมตรนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมและสนใจหาไว้ใช้งานคันนี้ห้ามพลาดนะครับ ไม่ต้องตามกระแสนิยมครับ ให้รู้ว่าบ้านเรามีรถ 7 ที่นั่งก็พอนี่เลยครับ คันนี้จัดไปครับ จัดสดนะครับ 289,000 บาทนะครับ รถปี 2005 นะครับ ถ้าใครจะผ่อนก็ตกเดือนละประมาณ 6-7,000 ประมาณนี้นะครับ 5 ปี เอาเป็นว่าถ้าชอบและสนใจนะครับ อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ อยากขยับขยายครอบครัวใช้รถกว้างๆนะครับ ลองมาชมรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องอินเทรนด์ไม่ต้องตามกระแสครับ บ้านเรามีรถ 7 ที่นั่งได้ครับ จัดไปเลยครับ ราคานี้นะครับสนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางแคถนนกาญจนาภิเษกนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ สภาพมือเดียวป้ายแดงวิ่ง 160,000 ประมาณนี้ ไม่มีมาบ่อยๆแน่นอนนะครับ เป็นสีทูโทนนะครับ สีเงาฉ่ำดูแลไว้ให้สมบูรณ์นะครับ เจ้าของดูแลอย่างดี ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำครับ รับประกันได้ สนใจพร้อมจบพาไปเช็คที่ศูนย์ยังได้เลยครับ ภายในกว้างขวางแอร์3แถวครับ ถ้าใครหาไว้ใช้งานนะครับ ไปดูรถได้เลย สวยสมบูรณ์นะครับ มีเบาะ3แถวนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กว้างครับ นั่งสบายแน่นอนเพราะรถกว้างครับ แล้วก็พับได้นะครับ จะเก็บของก็พับเอนลงมาได้ครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ รูปนี้เป็นรูปแทนนะครับ ผมไปหารูปคันอื่นมาให้ คันนี้เขาไม่ได้ถ่ายข้างหลังมา อันนี้กระซิบนะครับ ลองชมดูได้ครับ สวยสมบูรณ์ กว้างขวางนั่งสบาย ถ้าตอบโจทย์กันนะไปใช้ของท่าน และราคานี้ท่านรับได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าดีงามครับ ดูเบาะตึงมากเลยครับกระเป๋าหลังไม่หย่อนเลยครับ หาไว้ใช้งานให้ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ลองเช็คลองชมนะครับ เป็นออโต้ 3.0 น้ำมันล้วนนะครับ ไม่มีแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นดีเซล หาไว้ใช้งาน ลองชมลองเช็คดูได้เลยครับ สวยๆ ใสๆ เนียนๆ มือเดียวป้ายแดงแบบนี้มันน่าสนใจจริงๆเลยนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ มีมาไม่บ่อยและอาจจะไม่อยู่นานครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ลองเช็ค ลองคำนวณ ลอง survey ราคาตลาดดูก่อนก็ได้นะครับ สวยจริงครับ มือเดียวป้ายแดง พาไปเช็คที่ศูนย์ จบที่ศูนย์ยังได้เลยครับ แบบนี้งามๆครับ จัดไป